Hello, my student. Today I will teach you about introducing others. วันนี้นะคะ ครูแนนจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการแนะนำผู้อื่นให้เป็นที่รู้จักค่ะ หรือเรื่อง introducing others นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ open your book on page 8 หรือว่าเปิดหนังสือ Super Kids ในหน้าที่ 8 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้กันค่ะ Introducing others หรือการแนะนำผู้อื่นให้เป็นที่รู้จักนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า this is ที่มีความหมายว่านี่คือ ตามด้วยชื่อของคน เช่น ครูแนนมีเพื่อนชื่อยาย่า ต้องการจะแนะนำยาย่าให้ผู้อื่นรู้จัก ครูแนนก็จะบอกว่า this is Yaya นี่คือยาย่า แล้วถ้าครูแนนต้องการจะบอกคนอื่นว่า เนี่ยยาย่าเขามีอาชีพเป็นคุณครู ครูแนนก็จะขึ้นต้นด้วยประโยคว่า she is ตามด้วยอาชีพ ยาย่าเป็นครู เพราะฉะนั้นครูภาษาอังกฤษคือ teacher เราก็จะต้องพูดว่า she is teacher ยาย่าเป็นผู้หญิง เราจึงใช้ she ขึ้นต้นนะคะ แต่ถ้าคนที่เรากำลังจะกล่าวถึงนะคะ เป็นผู้ชาย เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า he นะคะ ที่แปลว่าเขาผู้ชาย เช่น ครูแนนต้องการจะบอกว่า เนี่ย เพื่อนครูแนนเขาชื่อณเดชน์นะ เขามีอาชีพเป็นครูนะคะ ครูแนนก็จะบอกว่า this is ณเดชน์ He is teacher. นี่คือณเดชน์ และณเดชน์เขาเป็นคุณครู เห็นไหมคะ ณเดชน์เป็นผู้ชายเราจึงใช้ he นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกการใช้รูปแบบประโยคการแนะนำผู้อื่นกันนะคะ เราจะต้องมาเรียนรู้การใช้คำนำหน้าก่อนค่ะ อย่างเช่นในภาษาไทยนะคะ ครูแนนมีชื่อจริงว่าการ จะเรียกว่าการเฉยๆ เอ๊ะคำนำหน้าครูแนนคืออะไรเนาะนะคะ อย่างครูแนนยังไม่ได้แต่งงานก็จะใช้คำว่านางสาวถูกไหมคะ ก็จะเป็นนางสาวการ This is นางสาวการแบบนี้ค่ะ นี่คือนางสาวการ แต่คำนำหน้าในภาษาอังกฤษเราจะใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ถ้าเราพูดถึงคำนำหน้านะคะ เรามักจะนึกคำว่านาย นางสาวกันใช่ไหมล่ะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะมีการใช้อย่างคำว่านายก็จะเป็น Mr. นะคะ Mrs. Miss หรือ Miss นำหน้าชื่ออย่างที่เราคุ้นเคยกันค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลักการใช้อย่างไร เรามาทำความเข้าใจกันค่ะ คำแรกนะคะ MR ย่อมาจาก Mr. นะคะ Mr. ใช้กับผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ หรือถ้าเทียบเป็นคำนำหน้าของไทยแล้วนะคะ ก็คือคำว่านายนั่นเอง สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายที่แต่งงานแล้ว และผู้ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น May I help you Mr. Green นะคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ คุณกรีน คำนำหน้าต่อไปนะคะ MRS นะคะ ย่อมาจาก Mrs. เป็นคำนำหน้าที่ใช้กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Nice to meet you Mrs. Smith ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณสมิธ คำต่อไปค่ะ MS นะคะ อ่านว่า Miss เราจะอ่านออกเสียงท้ายคำเป็นตัว C นะคะ หรือ MIZ นั่นเองค่ะ คำนี้เป็นคำที่ใช้นำหน้าสำหรับผู้หญิง ใช้กับผู้หญิงในกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าเขาแต่งงานแล้ว หรือว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณครูแนนเป็นหมอ คุณครูแนนมีนัดกับคนไข้คนหนึ่งแต่ว่าครูแนนไม่แน่ใจว่าคนไข้ของครูแนนเนี่ยเขาแต่งงานแล้วหรือยังนะคะ ครูแนนก็จะใช้ประโยคว่า I have an appointment at 8 a.m. with Miss Lee นะคะ ครูแนนมีนัดตอน 8 โมงกับคุณลีค่ะ มาดูคำต่อไปกันต่อเลยนะคะ Miss เป็นคำนำหน้าที่ใช้สำหรับผู้หญิงที่ยังเป็นเด็กอยู่หรือว่ายังไม่ได้แต่งงานนะคะ หรือในภาษาไทยนะคะ M I S S ที่อ่านว่า Miss เนี่ยก็แปลว่านางสาวนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น How's going Miss Kwan เป็นอย่างไรบ้างคุณควอนนะคะ การใช้คำนำหน้านะคะ หากเป็นทางการหรือใช้สำหรับธุรกิจ การเจอบุคคลนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ เราควรที่จะใช้คำนำหน้า Mr. Mrs. Miss Miss ตามด้วยนามสกุลหรือชื่อเต็มค่ะ แต่หากเราสนิทสนมกันหรือรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ถึงจะสามารถใช้ชื่อจริงเรียกแทนได้ ต่างจากในภาษาไทยที่เราใช้คำนำหน้ากับชื่อจริงค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ มีชื่อว่า Mrs. Brown นะคะทำงานเป็น nurse หรือว่านางพยาบาลนั่นเองค่ะ This is Mrs. Brown นะคะ นี่คือคุณ Brown แสดงว่าผู้หญิงที่ชื่อบาวเขาใช้คำนำหน้าว่า Mrs. แสดงว่าเขาแต่งงานแล้วนั่นเองค่ะ เขาเป็นผู้หญิงนะคะ เราจึงใช้ she นะคะ ถ้าหากเป็นผู้ชายเราจะใช้ he นำหน้า She is a nurse เขาคือนางพยาบาล จากในภาพนะคะจะเห็นว่าโจทย์เขากำหนดให้เราแนะนำคนให้เป็นที่รู้จักอยู่ทั้งหมด 4 อาชีพนะคะ อาชีพที่ 1 number one Mr. White ทำงานเป็น firefighter ทำงานเป็นพนักงานดับเพลิงนะคะ Number two Miss Green มีอาชีพเป็น baseball player นักเบสบอลนั่นเองค่ะ Number three Mr. Kim นะคะทำงานเป็น police officer หรือว่าทำงานเป็นตำรวจนั่นเองค่ะ Number four นะคะ Mrs. Lee ทำงานเป็นเหมือนครูแนนเลยค่ะ ทำงานเป็น teacher นะคะ หรือว่าทำงานเป็นคุณครูนั่นเองค่ะ เราลองมาฝึกทำข้อที่ 1 กันค่ะ Number one มาแล้วนะคะ Mr. White ของเรา มาดูค่ะ This is Mr. White นี่คือคุณไวท์เห็นไหมคะ ไวท์เป็นผู้ชาย เลยใช้คำนำหน้าเป็น Mr. เห็นไหมคะ He is a firefighter เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง มาดูข้อต่อไปกันค่ะ Number two This is Miss Green นี่คือคุณกรีน She is a baseball player เขาคือนักเบสบอล จะสังเกตได้ว่าคุณกรีนนะคะ ใช้คำนำหน้าว่า Miss แสดงว่าคุณกรีนยังไม่ได้แต่งงานหรือว่ายังเป็นเด็กอยู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะนักเรียนถึงเวลาฝึกทำเพื่อทบทวนความเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาหนังสือ Super Kid ป.4 นะคะ ที่ครูแนนได้แจกไปขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ Open your book on page 8 นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่ 8 นักเรียนมาดูหน้าที่ 8 ค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีบุคคลอยู่ทั้งหมด 4 คนนะคะ number one ถึง number four กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ละอาชีพในแต่ละข้อเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ให้นักเรียนเขียนแนะนำแต่ละอาชีพนะคะ เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับคำแปลเหมือนที่ครูแนนเพิ่งสอนไปเมื่อกี้ค่ะ แต่ number one กับ number two นะคะ คุณครูแนนได้ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ฝึกทำอยู่ 2 ข้อนะคะ ก็คือ number three และ number four นั่นเองค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูแนนนะคะ ในคราวที่เราพบกันอีกครั้งเพื่อรับคะแนนค่ะสำหรับวันนี้ครูแนนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
More and more each day. And this makes me sad. And it hurts, hurts, hurts so bad.